สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่นไบค์นะครับผมในตำแหน่ง offlane นะเพื่อนๆเกมนี้ก็อยู่ใน rank con ประมาณ9ดาวนะครับผมโอเคไปลุยกันเลยเนาะ ฝั่งตรงข้ามนี่หลักๆนี่น่าจะเป็นเพนนะเพื่อนๆ damage เวทค่อนข้างหนักเนาะแล้วก็มีทางของลิเลียน่านะครับ แต่เกมนี้ผมน่าจะชนเลนกับทางของฮายาเตะเนาะเอามา off เฉยเลยนะครับผมแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะสำหรับไบค์นะครับยังไหวอยู่เนาะ ฝั่งเราก็ฮีโร่ค่อนข้างโอเคนะครับผมแต่เกมนี้อาจจะเล่นยากนิดนึงฝั่งตรงข้ามมีแก๊กเนาะ ตัวเราขาตายค่อนข้างเยอะนะครับผมเรียบร้อยนี่ไงไม่ทันขาดคำล้มไปแล้วเนาะ เบานะเราอะแจะหน้าไปหนึ่งที เขาสองก่อนนะ เฮ้ยเอาเลือดจากไหนวะนะ เฮ้ย ระวังนะระวังนะ แค่เตะเรายังเทรดง่ายอยู่แล้วถ้า skill หนึ่งโดนเนี่ยยังไหวอยู่เนาะเพนลงล่างนะ ไบค์เกมนี้อาจจะเล่นยากนิดนึงครับเดี๋ยวต้องฟาร์มไปก่อนนะเพื่อนๆ ตีมี่ลงล่างนะเหมือนจะชนกันหรือเปล่าเนี่ย โอเคนะคอร์ดโอเค ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ อ้าวเรียบร้อยล่วงเลยโอ้โหหวานฉ่ำอ้าวได้บนด้วยโอ้เรียบร้อยแต่เพนหายนะมาละมาละ เพนมาละเพนมาหมดปะนะหมดปะ หมดแล้วผมใส่นะ อ้าวยังไง แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะไปหนึ่งทีแจ๊ะไปหนึ่งที ได้อยู่ คือต้นเกมไบค์มันค่อนข้างเบาอยู่นะ ช่วงนี้ผมก็ไม่มีเวลาทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ คนดูหายหมดแล้วมั้งเนี่ย ก็ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม มีคนขอให้เล่นไบค์ก็จัดเลยนะครับ แต่เกมนี้ชนกับฮายาเตะไม่น่ามีปัญหาหรือเปล่า โอ้โหจ่ายทุกอย่างนะฝั่งตรงข้าม อันติก็จ่ายฟิกก็จ่ายแล้วเอาเลือดไปด้วยนะเมื่อกี้นะ แม่งจะดวงดีได้เลือดอีกนะไม่อย่างชอบเลยวะเฮ้ยแต่อีลินเลนบนเราแม่งตึงนะพี่ ไม่บ่นปะนะ ไม่ได้วะยังไม่4 นาที ไม่แครี่เราโหดละเพื่อนๆสบายละ ฮายานี่กวนส้นตึกมากเลยนะเอาจริงพูดตรงๆเลยรอดเฉยเลยนะครับผมอุตส่าห์ติดคีย์นะเสียดายมากนะ โอเคไม่มีคนเอา บน2โอเครีบเคลียร์รีบไปนะครับบนเหมือนจะมีประเด็นแต่รอดด้วยนะเพื่อนๆหวานช่ำเลยเนาะ เพนหายนะตอนนี้เพนไม่รู้ไปไหนนะครับ เพนตัวนี้ก็อันตรายนะต้องค่อยๆเล่นก่อนนะเพื่อนๆ damage หนักอยู่ เรียบร้อย โอ้โหเฮียตัวใครตัวมันเลย แม่งมาเติมพอดีนะเสียดายมาก โอเคแข่งผมจะได้ละ บายฟาร์มไปก่อนนะเดี๋ยวรอมีของนะตัวนี้ค่อนข้างโหดมากเลยนะครับแต่แรงสูงไม่ค่อยนิยมนะ จริงแค่แรงคอนผมก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่ต้องดูคอมมันตรงข้ามว่ามันเล่นได้หรือเปล่าเนาะ และอีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องมั่นใจตัวเองนะว่าเราต้องเล่นได้นะครับมันจะไม่ถ่วงทีมเนาะ เพราะตัวมันโง่นะสำหรับตัวเนี้ยไบร์ทเนี่ยโง่จริง พอดีว่าเกมนี้มีตีมี่เลยก็เลยแบบกล้าหยิบมานะครับเพื่อนๆแต่เหมือนไฮยาเตะจะอยู่บนผมเอาล่างดีกว่า ผมได้ดาบคีย์ละ ถ้าไบร์ทได้2ชิ้นเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างโอเคละ เพนไม่น่าจะรอดหรือเปล่า เพลินๆไปฮายาไม่กล้าทำอะไรหรอก ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ ถือว่าเกมนี้ยูเอะค่อนข้างเล่นโอเคอยู่ ดึงออกแบบตึงๆ เดี๋ยวเปรียบเพนเข้าอีกกูว่าละ พี่แกเข้าอีก โอเคสวยอยู่ก็ล่าง ผมสามารถเบิร์ดฮายาตายได้เลยนะครับมีฟิกด้วยนะผมอ่ะไม่รู้ฮายาหมดหรือยัง เฮียรุ่นนี้ตามสุดนะ โอ้โหเกินเฮียรอดเฉยเลยนะเพื่อนๆเอ้ยน่าเกลียดเกินปะ และขี้แตกด้วยนะครับแต่ไม่ตายโอ้โหน่าเกลียดเกินวะ ใช่น่าเกลียดเกินนะผมรับไม่ได้เลยช็อตเมื่อกี้เนี่ยเกินไปปะ โอ้โหแต่บนโดนเยอะจัดนะเพื่อนๆที่เอากลางได้นะ โอ้ไม่ได้อีกโอ้น่าเกลียดเกินผมว่า หายนะในแมปหาย โอ้โหเรียบร้อยโอ้โห นัวเลยอย่างงี้โอ้โห เรียบร้อยครับผม เอาจริงผมต้องเล่นคู่กับตีมี่นะให้ตีมี่เขา set fight ให้นะ เพราะเดี๋ยวจะลำบากเรานะถ้าเราจะเล่นคนเดียวเนี่ย ให้เตะหลายรอบแล้วนะเพื่อนๆผมไม่ชอบแล้ววะ จะตายไม่ตายนะเอาจริงน่าเกลียดเกิน ตีมี่ไม่อยู่กับผมนี่บูทเงินสบายเลยนะ ไม่ได้บนละแต่ล่างก็ไม่แตกกลางเราก็ยังไม่แตก เฮ้ยอีลีนเอาจัด เฮ้ยไอ้เหี้ยหรอนะ เพื่อนๆเอาละอีลีนเอาละ เฮ้ยโอ้เอ้ย อะไรจะขนาดนั้น มันก็ได้ล่างแล้วดิ ผมยังไม่ได้เล่นเลยวะเพื่อนๆ7 นาทีแล้วยังไม่ได้คิวใครเลย ก็น่าเกลียดไป ให้เตะมึงนี่ยังไงนะฮะ มาเอามังกรกันดีกว่า ไม่เอาดาร์กกันดีกว่า จ่วย จ่วยเลยจ่วยเลย หุยหุยหุยเกือบหัวโยกนะ เพื่อนปล่อยดาร์กล่างโอเคนะคอสไป ได้ปะ ได้นะ โอ้โหมึงก็เลยไอ้อ้วน หลายเถื่อแล้วนะตัวเนี้ย รู้ว่ามีโดดหนี โถ ดูมันโป๊ผมครึ่งหลอดอะน่าเกลียดปะ เฮ้ยแต่อยากได้บัฟปะ เฮ้ยต้องกลับแล้วเนี่ยผมว่า ใจไม่ดีว่ะเดี๋ยวค่อยๆเล่นก่อนผมว่าได้อีกชิ้นหนึ่งก็น่าจะแรงละอีชีอะไรละ ตอนนี้ flicker ผมพร้อมนะครับผมตังก็โอเคอยู่นะน้ำของข้ามาเยอะอยู่เดี๋ยวต้องหาจังหวะเล่นนะครับให้ตีมี่เขา set fight ให้เนาะ แก๊กอยู่พุ่มหน้าเพนอยู่บน บุ้ม โอเคได้มาหนึ่งโอ้โหแก๊กสบายแล้วเนี่ย เล่นปะล่ะพี่ โอเคได้อยู่ ส่งมาเริ่มมาละ เริ่มจึง 10 นาทีแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวไปลุยกันเลย รอเพื่อนนิดนึง อีลินนี่น่าจะตึงแล้วนะเนี่ยผมว่า
Can you accept such power?
โอเคแล้วเว็บล่างดันนะครับ ฟิกเลยนะเดี๋ยวฟิกเลย หวานๆไปเนาะ หาจังหวะเล่นดุๆหน่อยดีกว่าวะ อุ้ยเชี่ยแรงจัด
The most beautiful sight is a world without war.
หัวโยกเลยนะเพื่อนๆนาคอสเข้าเมื่อกี้นี่ ฟาร์มาฟูจัดๆเลยเนาะ ตอนนี้เสียวแก๊กอย่างเดียวนะเอาจริง
Even though Edris is gone, I can still
โอ้ยเหี้ยหนีไปนู่นละ เฮ้ยแต่บนโดนนัวเพื่อนๆไหวปะเนาะ
You meet interesting people
เพื่อนเอาดาร์กเนาะ อุ้ยเพนเกือบเข้า ตีกันได้ไหมเนี่ย สวยเลยวัยรุ่น
Awakened again.
หาช็อตเล่นได้ไหมเนี่ยอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นมากตอนเนี้ย เรียบร้อยหัวขาด หาไฟห้าเล่นโหดๆได้ไหมเนี่ย ติมี่ต่อได้ไหมพี่ พี่ติมี่ ตัน เรียบร้อย เดี๋ยวได้นัวแน่บอกตรง โอเคได้นัวได้นัว ได้นัวจบเลยนะครับผม เจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเรียบร้อยจบเลยนะเพื่อนๆโอ้โห ไฟเดียวนะครับผมเสียวเลยนะครับฝั่งตรงข้าม แล้วผมแรงด้วยไงประเด็นดีนะเมื่อกี้ตีมี่ตามผมอ่ะได้ล้างนะครับและไหลต่อเลยเนาะ ช็อตเมื่อกี้ค่อนข้างสวยนะไฟเดียวจบเลยนะแล้วคลิปดันมาพอดีนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับไบค์นะครับผมในตำแหน่ง offlane นะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย